สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็มีภารกิจกันอีกแล้วเช่นเคยนะคะ กับท้องทุ่งนาอันเขียวขจีแห่งนี้ วันนี้เราจะแว้นไปนะคะ ระหว่างทางไปนี้เราก็จะเจอกับน้องวัวนะคะ และที่สำคัญขาดไม่ได้ เราจะต้องเอา ฟางไปให้มันกินก่อนนะคะ เพราะว่าหญ้าไม่พอกินค่ะ เพราะช่วงฤดูในการทำนานี้นะคะ ก็คือวัวก็จะขาดหญ้านิดนึง เพราะว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ก็จะทำนานะคะ ส่วนหญ้าเราก็จะเกี่ยวตามข้างคันนามาให้น้องวัวกินซึ่งไม่เพียงพอนะคะ ก็จะใช้ฟาง ฟางนี้คือจะเป็นฟางตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ พอเก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวเสร็จเนี่ย เราก็จะอัดฟางเป็นก้อนสำหรับเลี้ยงวัวไว้ตลอดปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ยังไงแล้วน้องวัวก็ชอบหญ้าสดๆกลิ่นหอมๆมากกว่าฟางแห้งๆแบบนี้นะคะ พอเราให้อาหารวัวเสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปหาปูหาปลาอาหารคนกันบ้างนะคะ จะได้หรือเปล่านั้นก็ไม่รู้ค่ะ ได้ตัวสองตัวก็ยังดีนะคะ เสร็จแล้วภารกิจต่อไปนะคะ ก็ต้องแบกปุ๋ยนะแบกปุ๋ยใส่นาข้าวเพื่อให้ข้าวจะได้งามๆนะคะ เพื่อจะได้ผลผลิตที่ดี หลังจากนั้นพวกเราก็กินข้าวกันนะคะ มาร่วมวงปาร์ตี้กันกลางนา มีความสุขสุดๆ และฟินสุดๆเลยค่ะสำหรับเด็กๆนั้นโอ้โหก็เพลิดเพลินสนุกสนานกับการเล่นน้ำนาค่ะ แล้วก็ไล่จับปูไป สนุกสนานกันไปนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมจนจบนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอสวัสดีค่ะ
ขี้วัวเป็นปุ๋ยชั้นเลิศ ดีนะ